ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็แปลให้กันฟังได้นะ และโยมก็นั่งฟังตามสบาย วันนี้ก็คงพูดคุยได้ไม่มาก เพราะว่ารู้สึกตื้นตันใจที่เห็นญาติโยมมากันเต็มศาลาเลย รู้สึกอบอุ่น เรียกว่า พอเรามาทำบุญกันเยอะๆ บุญก็เกิดขึ้นในจิตในใจของเราแล้ว ใจของเราก็มีความสุขแล้ว จะเติมธรรมะมากน้อยเข้าไปเท่าไหร่ใจเราก็ มีความสุขแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะ อาตมากลับไปคราวนี้ แล้วก็กลับมาอีกทีหลายๆคนก็เห็นหน้าแล้วก็ทัก แตกต่างกันไป บางคนถึงขนาดหนักว่าใช่พระอาจารย์ปราโมทย์หรือเปล่าเนี่ย นี่แหละตัวเป็นๆนั่งอยู่นี่ ไม่ใช่ตัวปลอม บางคนก็บอกรู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะ บางคนก็บอกผอมลง บางคนก็บอกสีผิวมันเข้มขึ้น จะบอกว่าดำๆตรงๆก็ไม่กล้าพูด ไม่เป็นไรอาตมายอมรับได้ เพราะว่าไปคราวนี้ก็ไปตามที่ตั้งใจเอาไว้ หลายคนอยากจะให้อาตมาเล่าเกี่ยวกับการเดินทาง ก็ยังไม่มีเวลาที่จะเล่าเต็มที่ ซึ่งถ้าเล่าก็สามเดือนก็ไม่จบ เพราะนั้นก็จะสรุปเอาบางตอนที่เป็นสาระธรรมะฝากข้อคิด อย่าง เมื่อคืนก็มีโยมมาจากวิสคอนซินเพิ่งจะกลับ สนทนาธรรมกันตั้งนานสองสามชั่วโมง ตอนกลางคืนก็ยังตามไปสนทนาธรรม อาตมาเข้าไปพักปักกฎนั่งสมาธิอยู่ในกฎก็เดินตามหาถึงเที่ยงคืน อยากจะฟังต่อบ้าง แล้วก็บอกว่าอยากจะมาบวชด้วย ไม่แน่นะปีต่อไปเราอาจจะมีพระชาวต่างชาติมาบวชปฏิบัติกับเรา ก็เห็นบอกกำลังจะเตรียมตัวไปลองท่องบทสวดลองนั่งหัดนั่งคุกเข่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีน่าสนใจ ที่ว่า เรา ซึ่งมีสิ่งที่ดีๆอยู่เรียกว่ากรรมฐาน พุทธศาสนาของเราถ้าขาดกรรมฐานแล้วแทบไม่มีความหมายเลย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ที่เราทุกคนควรจะเรียนรู้แล้วนำน้อมเข้ามาในใจของเรา อาตมาเองกลับมาคราวนี้ ก็อาจจะมีเวลาอยู่กับเราพอสมควรคงไม่มาก เพราะว่า อยู่ในที่ที่สามารถทำประโยชน์ได้ก็อยู่ได้ ในที่นี้ก็สามารถทำประโยชน์ได้ก็สามารถช่วยพวกเราได้เท่าที่ควร การเดินทางครั้งนี้มันสอนอะไร มากมายเหลือเกิน เมื่อแรกเริ่มที่ได้บอกลาโยมว่าอาตมาจะไปเดินธุดงค์ไปที่ประเทศอินเดีย เคยตั้งใจไว้ตั้งแต่ สิบปีที่แล้ว พยายามจะเดินอยู่หนึ่งครั้ง พอเดินไปถึงประเทศพม่าก็ถูกจับเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว เข้าไปนั่งอยู่ในคุก จนกระทั่งมีคนไทยเข้าไปติดต่อเอาแรงงานพม่าเห็นอาตมานั่งอยู่ในคุก ก็ยังมีหน้ามาถามหลวงพี่มานั่งเล่นอะไรอยู่ในคุก จะให้ไปนั่งเล่นอะไรนะถูกจับ พอถามไถ่รู้เรื่องเขาก็เลยช่วยออกมา จากนั้นก็ตั้งใจว่าถ้า เรามีเอกสารมีพาสปอร์ตสามารถเดินทางไปได้ก็จะตั้งใจไป ก็เลยได้พาสปอร์ตธรรมทูตสายต่างประเทศซึ่งสามารถเดินไปได้ทั่วโลก แต่โอกาสก็ได้มาที่วัดไทยมินนิโซตาก่อน โดยไม่ได้คาดคิด ไม่รู้เป็นเพราะคำอธิษฐานภาวนาของญาติโยมคนไหน ทำให้อาตมาต้องหลุดลอยมาอยู่ที่นี่ แต่ในขณะที่มาอยู่ที่นี่มีความรู้สึกลึกๆว่าจะต้องกลับไปและต้องไปเดินตามที่ปฏิญาณเอาไว้ ทำให้รู้สึกว่าตนเองนี่ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยมาก จนถึงขั้นจะเสียชีวิตเลยก็มี และทุกครั้งที่ป่วย ความรู้สึกบางอย่างมาเตือนอยู่เสมอว่าเราเคย ปฏิญาณตนกับพระพุทธเจ้าไว้อย่างไร ทำให้ต้องย้อนกลับไปเมืองไทยแล้ว อันดับแรก ไปเช็คสภาพร่างกายก่อนว่าจะพร้อมเดินทางไหม พอไปเช็คร่างกายแล้วไปเยี่ยมโยมแม่กลับมาแล้วไม่ให้โยมแม่รู้เรื่องเลย เตรียมพร้อมเต็มที่ มีโยมหลายคนอยากจะเดินด้วยเราก็ดีใจมีคนโน้นคนนี้อยากจะเดินด้วย ทั้งคนแถวอเมริกาเรานี่แหละ จะไปจริงๆหายเงียบเลย ไม่แน่นะต้องเอาจริงๆพอไปถึง มีโยมที่เป็นผู้ชายจะเดินด้วยเราก็บอกว่าดีเพราะถ้าโยมเดินไปด้วยเขาสามารถถือเงินได้ เราบิณฑบาตไม่ได้เขาสามารถซื้ออาหารถวายเราได้ แต่พอจริงๆเขาไม่สามารถไปได้ อาตมาก็เลยได้ไปกับลูกศิษย์แค่รูปเดียวเดินไปสองรูป วันแรกที่ตั้งใจปฏิญาณตนถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าที่พระธาตุดอยสุเทพ เวลาเก้าโมงเช้าตั้งใจอธิษฐานว่า จะเดิน ธุดงค์ไปเป็นพุทธบูชา ไปจนถึงที่พุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยเท้าเปล่า ไม่รับเงินไม่รับทองไม่ถืออาหารไปไม่ขึ้นรถขอเดินไป ชีวิตนี้มอบให้กับพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อได้ก้มกราบลงแล้วก็เริ่มเดินทางในขณะที่เดินลงจากยอดเขา อากาศก็เริ่มร้อน ตามถนนหนทางผู้คนเห็นก็จอดรถถามเรื่อยอาจารย์จะไปไหน บอกว่าจะไปข้างหน้ารู้แล้วจะไปข้างหน้านะจะไปไหน จุดหมายปลายทางคืออินเดีย จะเดินไปอาจารย์บ้าแล้วเหรอ ทุกวันนี้ไม่มีใครเดินไปหรอกเขานั่งเครื่องบินไปทั้งนั้นแหละ อาจารย์กลับกลับเดี๋ยวจะถวายค่ารถควักตังออกมาตั้งสี่ห้าพัน บอกไม่เอาหรอกโยมอาตมาตั้งใจจะเดินแล้ว เขาก็พยายามถ้างั้นขึ้นรถผมผมจะไปส่งถึงเขตแดนพม่า ไม่เอาอาตมาตั้งใจจะเดินแล้วหาสิ่งโน้นสิ่งนี้จะถวายจะถวายปัจจัยก็ไม่รับจะถวายอาหารก็เลยเพลแล้ว เขาก็เลยค้นค้นเจอน้ำอยู่ในรถ และที่สำคัญเป็นน้ำขวดใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ถ้าเราจะไม่รับก็กลัวจะเสียศรัทธาก็เลยรีบเปิดบาตรรับขอให้มีความสุขความเจริญ แต่อาตมานี่หนักจะตายอยู่แล้ว แค่แบกขวดแบกบาตรมันก็หนักอยู่แล้วนี่เอาขวดน้ำเบ้อเร่อใส่ในบาตร พอเดินขับรถบึ่งไปโยมพ้นสายตาก็รีบเอาน้ำนั้นมาล้างหน้าล้างตาล้างมือล้างเท้า อาบน้ำสรงน้ำเสร็จ ก็เอาถือแต่ขวดเปล่าไปทิ้งขยะ เล่นทำบุญซะหนักเลย โยมมีความสุขแต่พระมีความทุกข์ เพื่อสงเคราะห์ก็เลยแบกทุกข์ให้ครับ พอไปถึงจะมีรถจอดถามระหว่างทางเกือบทุกสิบนาทีแสดงเห็นถึงความใจบุญของคนไทย พอเห็นพระเดินธุดงค์มาก็ถามไถ่และอยากจะทำบุญเต็มที่ แต่เราก็พยายามหลบก็เลยพยายามหลบออกนอกเส้นทางเดินตามป่าตามเขา จนกระทั่งวันสุดท้ายในเมืองไทยก็ไปพักที่วัดถ้ำผาจม วัดจารย์วิชัยเขมิโย รุ่งเช้าก็เริ่มเดินทางเข้าประเทศเขตแดนพม่า วันแรกที่บิณฑบาตในพม่าได้แค่ข้าวเปล่า น้อยด้วยประมาณแค่หนึ่งกำมือ พิจารณาฉันและเดินต่อวันที่สองเริ่มเดินเข้าเขตแดนภูเขา ได้แอปเปิลลูกหนึ่งแล้วก็กล้วยอีกลูกหนึ่งไม่มีข้าว พอวันที่สามรู้สึกว่าได้โยเกิร์ตกล่องเดียว พอวันที่สี่ เป็นวันซึ่งแดดร้อนมากๆเดินขึ้นถึงภูเขาซึ่งเป็นภูเขาซึ่งชาวกะเหรี่ยงอยู่กันเยอะและเป็นกะเหรี่ยงชาวคริสต์ ไปขอน้ำเขากินเขาก็ไม่ให้กิน ก็เลยต้องอด และก็เดินข้ามป่าเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งคิดว่าวันนี้คงไม่ได้ฉันแล้วเพราะอีกประมาณสิบนาทีจะถึงเที่ยง ก็ไปเจอกะเหรี่ยงสี่คนเดินมาจากป่าจากเขากำลังทำไร่ทำสวนเดินมาเจอพอดี เขาเห็นพระอาตมากับลูกศิษย์สองรูปเดินมาเขารู้ว่าเป็นพระ เพราะเขาเคยหนีเข้ามาอยู่เมืองไทย เขาก็เลยถามว่าครูบา มาบิณฑบาตบ่เจ้า เป็นคนกะเหรี่ยงภาษาเหนือหน่อย บอกใช่แล้วมาบิณฑบาตแต่ไม่มีคนใส่บาตรเลย สงสัยวันนี้จะอด กะเหรี่ยงสองสามคนดีอกดีใจ ที่เห็นพระรีบก้มลงกราบแล้วก็หาของที่จะใส่บาตร แต่เขาเพิ่งมาจากสวนก็เลยมีแค่แตงกวาและก็ข้าวโพดดิบๆเขาก็เลยเอาข้าวโพดดิบๆนั่นแหละใส่ในบาตรอาตมาภาพ พร้อมกับแตงกวาลูกหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดสี่ห้าฝักอยู่ในบาตร พอได้ข้าวโพดก็ดีใจแล้ว วันนี้ชีวิตรอด เดินไปสักพักหนึ่งก็เลยนั่งฉันข้าวโพดดิบกัน รสชาติมันหวานหวานมันมันดี แต่รู้สึกชื่นใจว่าโยมสามสี่คนกะเหรี่ยงนะเขาได้บุญมาก เขาได้ต่อชีวิตให้กับเราไปแล้วหนึ่งวัน ข้าวโพดดิบก็กลายเป็นอาหารทิพย์ขึ้นมาได้ สามารถหล่อเลี้ยงร่างกายให้เหินเดินต่อไปได้ แต่ในขณะที่เดินไปมันก็ทำให้เกิดความปั่นป่วนในท้องขึ้นมาบ้าง ก็มีเสียงกังวานไปทุกๆระยะ มีทั้งเสียงมีทั้งกลิ่นแต่ก็ไม่เป็นปัญหา ทำให้มันไม่ง่วงนอน เดินไปดมไปสดชื่นดี ก็มีความสุขเพราะเดินกับลูกศิษย์อีกลูกหนึ่ง พอเดินอีกวันรุ่งขึ้นลูกศิษย์เริ่มท้อใจ เราเริ่มจะรู้แล้วว่าลูกศิษย์เนี่ยมีความขุ่นขุ่นใจตั้งแต่วันแรกที่เข้าเขตพม่าด้วยความลำบากด้านอาหาร และการเดินซึ่งไม่ใช่พื้นที่เรียบมีแต่ภูเขา เวลาเราเดินถึงยอดเขาเขายังถึงตีนเขาอยู่เลย เขาก็รู้สึกว่าเขาเดินไม่ทันและเหนื่อย เราก็บอกกับเขาว่าถ้าเหนื่อยจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ พอถึงตอนเย็น หลังจากสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตาเสร็จ เขาก็มาปฏิบัติอาจารย์ตามหน้าที่มานวดขาขาให้แล้วก็พูดคุย ก่อนจะนอนดูเขาซึมๆก็เลยบอกว่า ถ้าเดินแล้วไม่มีความสุขกลับดีกว่านะ เพราะชีวิตนี้เราถวายให้พุทธเจ้า แต่ถ้าถวายยังไม่ขาดถวายยังไม่หมดขอพระพุทธเจ้าคืนพระพุทธเจ้าไม่โกรธหรอก พระพุทธเจ้าท่านเมตตา ลูกศิษย์รูปนั้นท่านก็เลยบอกว่าถ้างั้นผมขอกลับได้ไหมอาจารย์ บอกได้แล้วแต่เธอ เธอจะกลับก็เธอก็เดินทางกลับให้ปลอดภัยคงจำเส้นทางเดินกลับได้ พระอาจารย์ผมกลับแล้วอาจารย์จะเดินยังไงอาจารย์เดินคนเดียว กลับด้วยกันเถอะอาจารย์ กลับคนเดียวไม่พอจะชวนเรากลับ ทำให้ใจเราไหวๆเหมือนกัน เอ๊ะหรือว่าจะกลับดีคิดไปคิดมาไม่ได้ตั้งใจแล้ว ลูกศิษย์ก็ออดอ้อนอยู่นั่นแหละ พอรุ่งเช้ามาเขาก็ก้มกราบแทบเท้า เราจะถือวัดปฏิบัติแบบโบราณก็คือล้างมือล้างเท้าให้ครูบาอาจารย์แล้วก็ก้มกราบแทบเท้า แล้วเขาก็เดินไปประมาณสิบเมตรเขาก็ร้องไห้หันกลับมา บอกเป็นห่วงอาจารย์เดินไปข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ตัวคนเดียว เราก็บอกไม่เป็นไรหรอก ชีวิตเราถวายพุทธเจ้าแล้วไม่ต้องห่วงเราให้ห่วงตนเอง แล้วเราก็ยืนมองเขาเดินจากไป พอเราเดินไปสักพักหนึ่ง วันนั้นเป็นวันแรกซึ่งไม่ได้ฉันอะไรเลย เป็นวันที่ต้องอดอาหาร แล้วเป็นช่วงชีวิตแรกที่อดอาหารติดต่อกันสามวันในขณะเดินธุดงค์แสนเหนื่อยแสนทรมาน วันแรก มีบ้านคนแต่ไม่มีคนอยู่บ้าน สิ่งที่เจอในบ้านเจอแค่สุนัขเฝ้าบ้าน พอเดินไปที่บ้านพอเจอสุนัข เราเคยเดินกับลูกศิษย์เวลาเหนื่อยก็มองมาหาลูกศิษย์ก็คุยกันยิ้มให้กัน คราวนี้เราเดินคนเดียว พอเดินไปในหมู่บ้านก็ไม่เจอคนเจอแต่สุนัขเฝ้าบ้าน สุนัขมันเห็นเรามันก็รีบกระดิกหางและเดินมาหา แล้วมันก็ยิ้มให้เรา เราก็ยิ้มให้มัน แล้วเราก็ไม่มีเพื่อนคุยเราก็เลยคุยกับสุนัข เป็นยังไงเจ้าสุนัขสบายดีไหม อยู่คนเดียวอยู่เฝ้าบ้านเป็นยังไง เหมือนมันจะฟังเรารู้เรื่องมันก็กระดิกหางดิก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 แล้วก็วิ่งมาดมเท้าเรา จนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ สุนัขนี้ทำไมคุ้นกับเราจังเลย แล้วเราก็เลยเดินทางต่อปรากฏว่าสุนัขนี้กระดิกหางเดินตามด้วย เหมือนอยากจะเดินธุดงค์กับเรายังไงอย่างนั้น เราบอกไม่ได้ไล่กลับก็ไม่กลับ จนกระทั่งเดินไปจะถึงภูเขาอีกลูกหนึ่งคิดว่าไม่ได้แล้ว ถ้าสุนัขนี้ตามเราไปเรื่อยๆมันจะเป็นการลักขโมยนะ เพราะสุนัขมีเจ้าของเดี๋ยวผิดศีลไม่ได้ ก็เลยนั่งคุยกับสุนัข คิดไปคิดมาเอ๊ะหรือว่าลูกศิษย์เราที่เดินทางกลับเมืองไทยเกิดมีอุปสรรคปัญหาเสียชีวิตแล้ววิญญาณมาสิงอยู่ในสุนัข คิดถึงว่าลูกศิษย์ตัวเองกลายเป็นหมาครับเนี่ย เพราะมันมีความรู้สึกเหมือนกับผูกพัน พอเรานั่งลงสุนัขก็นั่งลง อย่างอัศจรรย์ แล้วก็เลยคุยกับมันว่าเจ้าหมาเอ้ย ชาตินี้เจ้าเป็นหมาชาติหน้าให้เป็นคน สงสัยชาติที่แล้วเราเคยเกิดเป็นรู้จักกันเคยเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันเจ้าจึงมาผูกพันคอยเดินตามเราอย่างนี้ ชาติหน้าฉันใดขอให้เกิดเป็นคนนะ แล้วในชีวิตนี้เจ้าไม่สามารถเดินตามเราได้ขอบใจมากที่เดินมาส่งขอให้กลับไปเถอะ สุนัขเหมือนฟังรู้เรื่อง เหมือนฟังรู้เรื่องจริงๆ พอบอกว่าให้กลับสุนัขก็เริ่มลุกขึ้นแล้วก็เดินหัวคอตกหางตกแล้วก็กลับไปเหมือนกับเดินร้องไห้กลับไป และเราก็ยืนมองสุนัขที่กำลังเดินคอตกเดินกลับไป ความรู้สึกเหมือนตอนเช้าที่ลูกศิษย์เพิ่งเดินกลับไปมันย้อนกลับมาหาเรา ทำให้เรารู้สึกว้าเหวขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่าเราต้องเดินคนเดียวอีกแล้ว พอตอนสายๆบ่ายๆมา น้ำที่ดื่มหมด อาตมาไม่มีน้ำที่จะฉัน คอแห้งทรมานมาก ก็เลยต้องฉันขอโทษนะฉันปัสสาวะตนเอง แล้วก็หาที่พัก พอรุ่งเช้ามาอีกทีหนึ่งก็ต้องเดินข้ามเขาอีกไม่มีบ้านคนเลยแม่น้ำลำธารตามที่เส้นทางต่างๆก็แห้งหมด มองหาน้ำค้างตามยอดไม้ใบหญ้าก็ไม่มี ตื่นเช้ามาก็รีบเก็บกดเก็บบาตรแผ่เมตตาแล้วก็ ฉันน้ำปัสสาวะตนเองอีกหนึ่งรอบ แต่พอสายๆมาปัสสาวะมันไม่ออก มันออกมาไม่กี่หยดก็เป็นสีแดงๆ เพราะมันกลั่นออกมาหมดแล้ว ร่างกายหมดพลังงาน ก็ได้ฉัน สิ่งที่บำรุงกำลังไปบ้างคือวิตามิน โยมหลายคนก็เป็นห่วง อย่างโยมด็อกเตอร์เจริญศรีนี่เวลาอาตมาจะเดินนี่หาอุปกรณ์เครื่องเดินธุดงค์ให้จนขนกลับไม่ไหว ทั้งเครื่องทั้งวิตามินทั้งเกลือแร่ทั้งอะไรสารพัดเข็มทิศซื้อให้ตั้งสี่ห้าอัน <laughs> ให้เลือกเอาอันที่ดีที่สุดเนี่ย ก็มีโยมด็อกเตอร์เจริญศรีเนี่ยให้เข็มทิศเป็นการเดินทางหลายสิ่งหลายอย่างนะให้ ก็ได้ฉันวิตามินไปแต่ละมื้อในมื้อที่ไม่ได้ฉันข้าว ร่างกายหิว แต่ก็ยังพอประทังชีวิตอยู่ได้ พอวันที่สองเนี่ย นอกจากอดข้าวแล้วอดน้ำด้วย เมื่อไม่มีน้ำฉันนี่มันจะเหนื่อยและตาลายหูอื้อ แต่ในความรู้สึกบอกว่าเราจะต้องเดินต่อไป ใจเราไปแล้ว เราจะไม่ยอมตายอยู่กลางป่าอย่างน้อยถ้าเราตายเราจะตายอยู่ในท่าเดิน จะไม่ยอมตายท่านั่ง ก็ลุกขึ้นเดินต่อไป บาตรซึ่งเราบอกว่ามันยกเบาๆกดเบาๆรู้สึกว่าบาตรมันลูกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะความรู้สึกว่าบาตรมันหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะร่างกายเราหมดแรง พอร่างกายเราหมดแรงในการจะรองรับน้ำหนักแล้วบาตรลูกเล็กๆที่เราเคยเดินมาแทบอยากจะโยนทิ้ง เพราะมันหนัก จีวรแค่พาดอยู่เฉยๆก็ยังรู้สึกว่ามันหนัก แต่ก็ทำใจให้เบาสบายทำจิตให้เป็นสมาธิกับลมหายใจเข้าออก ทำความรู้สึกแค่ให้มันมาถึงแค่ลมแล้วก็เดินไปสบายๆเหมือนกับเท้าเราเดินอยู่เหนือพื้นไปเรื่อยเมื่อจิตเราไป แต่พอเราหยุดปุ๊บ มันก็รู้ว่าเหนื่อย แต่ในขณะเดินไม่รู้ว่าเหนื่อยเพราะเดินด้วยสมาธิ สูดลมหายใจเข้าออกเบาๆแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับลมพัดเราไป เท้าแทบไม่รู้เลยว่าเท้าขวาหรือเท้าซ้ายรู้แต่ว่ากำลังไหลไปบนภาคพื้น พอถึงเวลาประมาณช่วงบ่ายๆประมาณสี่โมงเย็น ถึงภูเขาซึ่งภูเขาลูกนั้นต้นไม้แทบไม่มีและแดดก็ร้อนมาก แดดส่องมาที่หน้ารู้สึกว่าวิงเวียนทั้งหิวหน้ามืด รู้ตัวว่าตนเองกำลังจะเป็นลมล้มลง แต่ไม่สามารถจะพยุงกายได้ ก็เลยร่างกายก็เริ่มที่จะหน้ามืดและล้มลง มีความรู้สึกครั้งสุดท้ายคือกลิ้งอยู่สามตลบตุบตุบสามตลบและได้ยินเสียงบาดดังแป้งอยู่ ตีนเขา สักพักร่างกายก็กลิ้งตุบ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 ลงไปนอนอยู่ตีนเขา เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมง ฟื้นขึ้นมาอีกทีเวลาเกือบมืด พอฟื้นขึ้นมาจับยกมือขึ้นมาจับดู เราตายหรือยัง จับดูเออยังไม่ตาย พอรู้สึกว่าตนเองยังไม่ตาย น้ำตาซึมออกมา ที่ซึมออกมานี่รู้สึกสังเวชตนเองว่าถ้าเราตายอยู่ตรงนี้จะมีใครรู้ไหมเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราตัดสินใจมาแล้วไม่เสียดายถ้าตายก็คือตายเมื่อถึงเวลา ก็เลยดึงกดดึงผ้าออกมาเพราะไม่มีแรงที่จะกางกด มาปูพื้นแล้วก็กลิ้งตัวเข้าไปนอน เอาผ้าจีวรคลุมโปงแล้วก็แผ่เมตตาในใจแล้วก็นอนบอกว่าถ้ามันตายไปตรงนี้ก็ให้มันตายไปพร้อมกับสมาธิ ก็นอนภาวนาไปเลย ก่อนภาวนาเกิดภาพ เหมือนกับเสียงญาติโยมทั้งหลาย ให้พรอาตมา ยิ่งทำให้มีความรู้สึกว่าโยมทั้งหลายนี่กำลังแผ่บุญมาให้เราอยู่ ด้วยบุญของโยมแท้ๆทำให้ชีวิตรอดในวันนั้นขึ้นมาได้ พอตื่นเช้ามา คิดว่าวันนี้เป็นวันที่สามแล้วที่ไม่ได้ฉันข้าว และไม่ได้ฉันน้ำ แต่ร่างกายนี่มันโทรมมากจะต้องผ่านภูเขาลูกนี้ให้ได้เพราะรู้ดีว่าในแผนที่ข้างหน้า อีกภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้จะถึงตองยีซึ่งเป็นเขตจังหวัดใหญ่ แต่พอลุกขึ้นแต่เช้ามืด เดินไปแรงมันไม่ไหวแล้ว ร่างกายไม่สามารถบังคับได้แล้ว พอเดินไปถึงต้นไม้ต้นหนึ่งเวลาประมาณเก้าโมงเช้า ใจก็บอกว่าร่างกายมันไม่ไปจะหยุดจะขอพักสักห้านาทีหรืออาจจะหยุดอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้นั่งเลยยังไม่ได้บอกให้ร่างกายนั่งเลย มันทรุดลงก่อน ก้นกระแทกพื้น บาดกระแทกพื้นทุกอย่างหมด ขาเหยียดออกหลังพิงต้นไม้มือแบ ค่อยๆตั้งสติไปที่เท้าจะยกเท้าเข้ามาก็ยกไม่ได้ จะยกมือประสานมาที่หน้าตักมือสั่งการไม่ได้ยกไม่ขึ้น ไม่มีแรงยกขึ้น ลมหายใจเริ่มเบาลง ตอนนั้นก็เริ่มนึกถึงโยมแม่เป็นคนแรก ขอบุญกุศลที่เกิดจากการเดินทางครั้งนี้จงไปถึงโยมแม่ของข้าพเจ้า ขอให้รู้โดยญาณวิถีใดๆขอให้บุญกุศลไปถึงญาติโยมทุกคนที่ได้หล่อเลี้ยงข้าวปลาอาหารจนมีชีวิตถึงวันนี้ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์แผ่เมตตาให้กับเทวดา แล้วก็เริ่มตั้งใจที่จะกำหนดชีวิต จบชีวิตตรงนั้น มีความรู้สึกว่าคงไม่รอดแน่นอน รู้ตัวดีว่าถ้าไม่มีน้ำกินในขณะนั้น สังขารร่างกายคงต้องถึงเวลาที่จะทิ้งมันแล้ว เมื่อไม่สามารถบังคับยกขึ้นมาได้คือเราจะต้องทิ้งมันไปตามธรรมชาติ จะประนมมือขึ้นบอกพุทธเจ้าว่าใจไปถึงพุทธเจ้าแล้วแต่กายไม่สามารถไปถึง ขอให้พระพุทธเจ้าได้รับรู้ว่าร่างกายอาจจะไม่สามารถเดินไปถึงแต่ใจของข้าพเจ้าไปถึงพุทธเจ้าแล้ว แต่ไม่สามารถยกมือได้ ก็เลยย้อนสติมาดูลมลมที่ท้องเริ่มสั้นเข้า หายใจแผ่วเข้าแผ่วเข้าเริ่มจุกมาถึงที่หน้าอก ลมเริ่มมาถึงที่ต้นคอเหมือนลมนี้เข้ามาแค่สั้นฮึบฮึบเหมือนคนที่กำลังหอบแล้วใกล้จะดับขาดตับลงในขณะนั้น รู้เลยว่ากำลังจิตจะดับ ร่างกายกำลังจะหมดพลังงานและกำลังจะตายในขณะนั้น แค่เสี้ยววินาทีเดียว เหมือนมีคนเนี่ยเอาน้ำมาสาดใส่หน้า แล้วก็อ้าปากรับน้ำน้ำไหลเข้าไปในปาก ผสมกับเกลือแร่ซึ่งตอนเช้านี้อมผงเกลือแร่ไว้แต่มันไม่มีน้ำลายผงเกลือแร่ก็เลยติดในลำคอ ทำให้หายใจลำบากเดินเหนื่อยกว่าเดิมอีก เพราะผงมันไม่ละลาย เพราะเอาเกลือแร่ที่เป็นผงไป ปกติจะละลายใส่น้ำแต่ไม่มีน้ำก็เลยเอามาละลายใส่ปากนึกว่าจะมีน้ำลาย น้ำลายมันไม่ไม่มีมันก็เลยทำให้ผงเกลือแร่ติดในลำคออยู่ พอน้ำสาดเข้ามาในปากน้ำซึมเข้าถึงผงเกลือแร่ ผงเกลือแร่ก็ซึมซาบรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานซาบซ่านไปทั่วร่างกาย อ้าปากขึ้นมาอีกน้ำสาดเข้ามาอีกสองสามหยดกลืนเข้าไปรู้สึกกระดิกมือได้ พอกระดิกมือได้โอ้ จะยกมือได้เออเราไม่ตายเนี่ย พอยกมือกระดิกมือได้ลืมตาขึ้น นึกว่าจะขอบคุณว่าใครเอาน้ำมาให้ แต่สิ่งที่เห็นนั้นปรากฏว่าเป็นฝนตก ตกลงมาอย่างแรงอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ตกลงมาในขณะที่แดดก็เพิ่งมี ตกลงมาไม่มีเสียงฟ้าร้อง ก็เลยบอกว่าฝนนี่เป็นฝนทิพย์ ซึ่งมาช่วยชีวิตของเราแท้ๆก็เลยรีบกางกดออกมารองรับน้ำฝนใส่ในบาตรจนกระทั่งเต็มบาตร ฝนตกนานประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็ดีอกดีใจนั่งสมาธิใส่เลยนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์สวดกรณียเมตตสูตร สวดเสียงดังพร้อมกับเสียงฝนทั้งน้ำหูน้ำตาก็ไหลออกมาสะใจมากเลยตอน อยากจะร้องดังๆว่ารอดตายแล้วโว้ย รู้สึกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เดินคนเดียวแล้ว พระพุทธเจ้ามองดูอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองดูเราอยู่ เทวดาฟ้าดินคอยดูแลเราอยู่เราไม่ได้เดินทางคนเดียวแล้ว มีความรู้สึกลึกๆว่าจะต้องเดินเท้าไปถึงพระพุทธเจ้าถึงต้นโพแน่นอน มีความมั่นใจลึกๆหลังจากที่สวดมนต์กรณีให้เทวดาแผ่เมตตาเสร็จแล้วก็ฉันน้ำล้างหน้าล้างตามีเรี่ยวมีแรงเทน้ำใส่กระติกเดินทางต่อไป น้ำนั้นเหมือนน้ำทิพย์จริงๆทั้งๆที่ไม่ได้ฉันข้าวก็มีแรง เป็นวันที่สามที่อดข้าว แต่สามารถเดินข้ามภูเขาลูกใหญ่ได้อย่างสบาย พอลงถึงภูเขาปรากฏว่าไปเจอ ผู้คนอยู่ข้างล่างหมู่บ้านข้างล่าง พอไปถามเขาว่าฝนตกไหมเขาฝนไม่ตกเลย ปลูกข้าวโพดปลูกพืชปลูกผักแห้งตายหมดเลย เรามองย้อนหลังไป ฝนมันตกเฉพาะที่ที่เราอยู่เท่านั้น ตกมาช่วยเรา ฉากแรกของชีวิตการรอดตายครั้งแรกจบ การเดินทางครั้งนี้เจอสิ่งปาฏิหาริย์หลายครั้ง มีการเฉียดตายถึงสามครั้งด้วยกันนี่คือครั้งแรก ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าค่อยฟังตอนต่อไป เล่าตอนเดียวจบได้โยมไม่มาฟังอีก แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเครื่องเตือนเราว่า ถ้าเราตั้งใจทำความดีแล้ว แม้กระทั่งเทวดาฟ้าดินก็เห็น และที่สำคัญน้ำมันสามารถช่วยชีวิตคนได้ โดยที่สุดก็คือน้ำธรรมะหรือน้ำใจ มันสามารถช่วยโลกนี้ให้ร่มเย็นเป็นสุข น้ำไม่เคยให้โทษกับใคร มีแต่คนทำร้ายธรรมชาติแล้วทำให้ธรรมชาติเสียความสมดุล เสียความทรงตัวแล้วเกิดมีน้ำท่วมน้ำหลากแล้วน้ำก็ทำลายคน เพราะคนไปทำลายธรรมชาติก่อน เส้นทางที่อาตมาเดินนั้นธรรมชาติค่อนข้างแห้งแล้ง เพราะคนทำลายธรรมชาติ ทำให้เราได้รับความเดือดร้อนจากธรรมชาติ แต่ในที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มองเห็น ท่านให้ธรรมชาติมาคุ้มครองเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ ท่านทั้งหลาย ได้เข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมได้เข้ามาทำบุญกุศล ก็ถือว่าได้เข้ามาทำความดี เมื่อเราทำความดีแล้วความดีนี่แหละก็จะคุ้มครองเรา เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาปีนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายปฏิญาณกับตนเองว่าจะทำความดีให้มากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุดตัวเรานั่นแหละเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินนั่นแหละเห็นในสิ่งที่เราทำความดีแล้วความดีก็จะตอบแทนความดีก็จะคุ้มครองเราเอง ในวันนี้เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา วันนี้อาจจะมีแต่เรื่องเล่านะไม่ค่อยมีธรรมะเท่าไหร่ แต่ก็เพื่อเป็นให้ข้อคิดกับโยม เพราะว่า ร้อยคนก็ร้อยคนถามอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยอาตมาก็เล่าซะร้อยรอบ คราวนี้อาตมาเล่าทีเดียวจบ ไม่เล่าต่อ